ใครที่ใช้ปรินเตอร์ brother อยู่แล้วปริ้นสองหน้าไม่ได้ วันนี้มีคำตอบค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จนะคะ เราก็กดไปที่ไฟล์ กดไปที่คำว่า Print แล้วก็กดไปที่ Printer Property ค่ะ จากนั้น กดตรงที่ Reverse Order ค่ะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กด Print แต่ก่อน Print เราอาจจะตั้งค่ากระดาษก่อนก็ได้ เพราะบางทีเครื่องก็ไม่ได้ตั้งไว้ที่ เอ สี่ เนาะ แล้วก็กด Print ได้เลยค่ะ ติ๊กโอเคได้เลยค่ะ เครื่องเขาจะถามแบบนี้สองรอบ แล้วก็ให้เรากลับหน้ากระดาษเอง แล้วมันก็จะปริ้นอีกหน้าหนึ่งมาให้เรา นี่คือเราต้องใส่กระดาษเอง กลับเข้าไปเอง อันนี้เรียกว่าการปริ้นสองหน้าแบบเมนนวลหรืออัตโนมือนะคะ เพราะรุ่นนี้มันไม่มีตัวดูเพล็กหรือว่าปริ้นสองหน้าอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้ลงท้ายอะไรเลย เช่น ที สามหนึ่งศูนย์ สามสองศูนย์ ดับเบิลยู อะไรเงี้ย ถ้ามีตัว D นะคะ ถึงจะปริ้นสองหน้าได้ อันนี้ก็ให้กดอีกรอบหนึ่ง น้องก็จะดึงกระดาษเข้าไป แล้วก็ปริ้นหน้าที่สอง ถามว่ามันปริ้นสองหน้ายังไงกัน ก็คือเราไม่ต้องกดสองทีไง บางทีเราต้องกดหน้าหนึ่งเลือกหน้าเอง ถ้าใครคิดว่าไม่สะดวกก็ต้องซื้อปรินเตอร์ที่ลงท้ายด้วยตัว D นะคะ อันนั้นจะปริ้นสองหน้าอัตโนมัติค่ะ อยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาด้านไหน ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ